ไอหลอดสีเขียวๆข้างบนสองอันนั้นคืออะไร
มันคือมันอ่านว่ากอก้อน
กอก้อนแล้วมันคืออะไร
มันคือเมดูซ่าที่ถือธนูได้
อ๋อไม่ไม่ไม่แล้วพี่อยู่ไหนอะ
แล้วมันกำลังยิงพี่อยู่ นี่โดนยิง โอ้ยช่วยด้วย โอ้โห
สวัสดีครับเฮ้ยเนี่ยมันก็กอบ
โอ้ยกูไปแล้ว กูไปแล้ว
โอ้เนี่ยทุกคนมันเป็นกอบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอะไรนะมึงจะซ่าขนาดนั้น
เฮ้ย เฮ้ยพี่เฟรมโอ้ยโอ้ยืพี่เฟรมพี่เฟรมผมขยับตัวไม่ได้
อ มมันไส้ อะไร <laughs> มึงจะเถียงกูทำไมเนี่ย เฮ้ย เออกอก้อนกอก้อน
เออตบวันพี่กอก้อนก็เดี๋ยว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 กอก้อน
เฮ้ยมันเป็นบอสนะครับทุกคนใช่ปะ
กอก้อนนะกอก้อน
เออ เออ <laughs>
เฮ้ย
ตายเลย
กอก้อนหายไปกอก้อนไปไหนแล้วอู้เมื่อกี้กอก้อนถือธนูด้วยทุกคน
เฮ้ยมันโหดมากเลยมันถือธนูซะด้วยทุกคน
เออทำไมมันถือธนูด้วยมาโอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปตามล่ามังกรของเราต่อกัน
เออ เย้ยแล้วบอกได้เลยว่า part นี้ผมจะไม่ตาย เสียเวลาเหลือเกินต้องวิ่งมาเนี่ยโคตรไกลเลยทุกคน
เฮ้ยโคตรกากเลยทุกคนจู่ๆตายโอ้อะไรครับอะไรคือตายเอ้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 ย
มันมันประมาทนิดหน่อย อะไรครับอะไรครับเฮ้ยดูดิดูดิอิจฉาโอ้ยโอ้ย
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราจะไปล่าปราสาทของเราต่อซึ่ง
<chuckles>
part ที่แล้วผมได้บอกพี่เฟรมไปแล้วว่าเราได้ซ่อมแซมมาแล้วทั้งหมดสองเล่ม
เออ ใช่ถือว่าเราโชคดีนะทุกคนนะโอ้ได้มาจากไหนกูยังไม่เห็นได้เลย
คือแบบตอนแรกผมกะว่าจะไม่บอกพี่เฟรมแล้วเว้ยคือแบบกะเอาไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านทีหลังเว้ยเออแต่แบบ
แย่ว่ะแย่ว่ะ กูไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกว่ามึงแอบเอาไปใช้คนเดียวฮั่นแน
เนี่ยดูดิดูดิ่ดูดิใส่ไลฟ์กูไปเรื่อยเอ้าสุดท้ายผมก็บอกพี่ไหม
เรารู้เรารู้ แย่
นี่ผมสามารถแบบเงียบบุ๊บมิบไว้คนเดียวก็ได้เดี๋ยวผมก็บอกพี่อยู่ไหมว่าผมมีซ่อมแซม
ไม่ถ้าพี่ไม่ตายเวฟก็คงไม่ไม่เงียบหรอกมั้ง <chuckles>
เฮ้ยผมบอกอยู่แล้วล่ะโอเคมา
พี่ตายนี่แหละ <chuckles>
เอ่อวันนี้เราจะไปตามล่าต่อซึ่ง part ที่แล้วเราอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวนะ
ใช่เออเดี๋ยวเอานี้เก็บก่อน
มันจะมีปราสาทอยู่สองที่ แสดงว่าเราต้องไปทางข้างหน้าป่ะพี่เฟรมเฮ้ย
เหลือเกิน แป๊บนึงขอเก็บของ
แล้วข้างหน้าเหมือนมีค่ายโจรว่ะไปไหม
เฮ้ยค่ายโจรก็ต้องไปแล้ว
ไปดิไป
ไปเลยไปเลยเลยทางไหนรถนำ
ขี่มังกรหรือได้เดินเดินดีกว่าเดินดีกว่าเดินดีกว่า
เออเดินดีกว่าเราเป็นอัศวิน
เดินเดินดีกว่าเดินดีกว่า เออเราเผื่อเราจะได้ไฟอัศวินเราเราจะไม่ขี่มังกรขี้โกงนะทุกคนไป let's go ซึ่งก็ตามเคยนะทุกคน
เออใช่ เออ ไปเลยไปเลย
คลิปนี้ไม่ไม่ตามเคยนะทุกคนคลิปนี้
อะไรวะ ดอง <chuckles>
คลิปนี้ ดอง <laughs> ดอง
<chuckles>
เออพี่เฟรมพี่เฟรมชอบพี่เฟรมชอบอ่าไอ้นี่ปะเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
อ่ะ อะไรอะไรชอบอะไรชอบอะไร
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมชอบร้องเพลงป่ะ
เฮ้ยชอบดิโอ้โหพี่ร้องทุกวัน
อ๋ อพอดีเลยพี่ตัดเข้าสู่ช่วงโฆษณาคือช่วงนี้เนี่ยก็มีการระบาดของโควิด
ทำไมวะ
สิบเก้า ใช่ไหมทุกคนจะออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าจะให้เราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อจนเกินไปวันนี้ผมก็เลยมีแอปมาแนะนำสำหรับทุกคนนั่นก็คือแอปที่มีชื่อว่า StarMaker เป็นแอปร้องเพลงคาราโอเกะออนไลน์ที่มีเพลงมากกว่าสามล้านเพลงให้เราได้เลือกร้องได้ฟรีและยังมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากกว่าหกสิบล้านคนแอปนี้ยังสามารถเลือกเพลงที่เราชื่นชอบมาร้องและบันทึกเสียงและยังมีเสียงเอฟเฟกต์มากมายในการปรับแต่งเสียงของเราได้อีกด้วยแต่ยังไม่หมดแค่นั้นทางแอปเนี่ยยังมีฟังก์ชันของปาร์ตี้ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปร้องเพลงโซโล่หรือชวนเพื่อนๆมา duet กันได้ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องปาร์ตี้จริงๆและเมื่อเราเข้าไปที่หน้า square ของแอปเราก็จะเห็นคลิปวิดีโอร้องเพลงของเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกดหัวใจหรือคอมเมนต์เราก็สามารถทำได้ดูดิคือแบบมีให้เราได้เลือกดูเลือกฟังแบบเยอะแยะมากมายเลยอะทุกคนแถมยังมีห้องกิจกรรมที่จะให้เราเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็แชทข้อความแบบเรียลไทม์กับคนอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นหาเพื่อนร้องเพลงแอปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะสุดๆส่วนใครที่อยากจะเข้าไปใช้งานแอปก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันส่วนใครที่ขี้เกียจเข้าไปค้นหาก็สามารถคลิกใต้ล่างคลิปของพี่เวฟได้เดี๋ยวพี่เวฟจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อย่าลืมนะทุกคน Star Maker โอเคเป็นไงโฆษณาแจ่มปะ
โอ้โหสุดยอดเลยโฆษณานี้
<laughs> ใครที่ดูในช่องพี่เฟรมนี่งงมันพูดอะไรของมันวะก็
<chuckles> เออดิ <chuckles>
นะครับผมช่วงนี้ก็เห็นไหมคือตอนนี้เนี่ยเรามีโฆษณาแอปพลิเคชันเข้ามาซึ่งใครที่ดูไปเมื่อกี้ก็ฝากดูฝากดาวน์โหลดกันด้วยแล้วกันนะครับ
นี่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ฝากบอกกูด้วยแล้วกันว่าคือโฆษณาอะไร
<laughs> ไม่
ไม่รู้เรื่องเลย
พี่ต้องไปดูช่องผมมันเป็นแอปที่ดีมาก
<chuckles> อ๋อ โอเค
เออมันเป็นแอปที่ดีมากแอปหนึ่งเลย
ได้เดี๋ยวไปดูเองแล้วกัน อืม
ซึ่งเนี่ยครับผมช่วงนี้ก็ถามว่าเอาพี่เวฟรับงานด้วยเหรอ ใช่ฮะรับงานเอาเงินไปซื้อกล้องนะใช่พอดีพอดี่ว่าจะทำช่องแบบช่องแบบ
ใช
vlog อะแบบนอกจออะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ใช่มันก็เรามันต้องพัฒนา
เออก็เลยแบบว่าต้องการเงินไปซื้อกล้องนี้หน่อย
ใช่
อุ้ยกัดแกว่งดาบสามอ่ะก็ตามนั้นแล้วกันแล้วก็
โอเค เออเราจริงจังเนี่ย
ช่องใหม่เนี่ยผมที่ผมกำลังจะตั้งชื่อเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้ยังไม่สร้างออกมาแต่ผมมีชื่อในใจแล้วแหละ
โอ้ อืมโอเคชื่อว่าอะไร
<laughs> ไม่บอก
คุณก็เซอร์ไพรส์เองเหรอ
ไม่ไม่บอก channel
อ๋อไม่บอก channel ด้วย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อชื่อชื่อช่องว่าไม่บอกใช่ไหม <chuckles>
<laughs> ไม่บอกไม่บอกไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
อ๋อกูนึกว่าไม่บอก channel
เออใครที่อยากจะรู้ก็เดี๋ยวจะจะประกาศเร็วๆนี้นะทุกคนว่า channel ใหม่ที่แบบจะทำคลิปนอกจอเนี่ยเราจะทำ channel อะไร
โอ้ดูอยากรู้
เออชื่อ channel อะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมก็น่าจะ
ใช่ครับทุกคน
หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จก็น่าจะได้ทำช่องเต็มที่นะครับผม
ก็ทุกคนคนที่ดูคลิปนี้อยู่พี่เวฟเขากำลังนอนหมดสภาพอยู่ทุกคนนะเป็นไข้เป็นอะไรอยู่
ใช่ ใช่ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่แสดงว่าคุณล่วงอยู่ทุกคนออกไปได้แล้วพี่ไปไปเถอะหมดแล้วเนี่ย
<chuckles> <chuckles> เฮือ เฮ้ยพี่ได้หนังสือมาห้าเล่มอ่ะพี่อยากตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันต้องมีดิ
ได้ได้นี่ไหมอ๋อตรงนี้มีเหรอ
มีมีโอ้มีไม้
เฮ้ย เฮ้ยพี่มันลงไปแล้วพี่พี่ผมสกัดไอ้ตัวข้างบนเลยแล้วพี่
โอ้ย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  เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยตายหมดตายหมด
เป็นไง เรียบร้อยไปเดินทางกันต่อ
มันมีไม้มันไม่มีอะไรเลย
ใช่หรอมันไม่มีอะไรดีๆเลยหรอ
อืมเป็นไม้ใช่
ของกาก
ฝั่งนู้นเป็นหนังสืออ่ะมันได้อ่าทน damage สี่แล้วก็กระดอนบาดุขนนกคนแกว่งดาบ
ไปเดินทางต่อพี่ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะเป็นหมู่บ้านเอ
พลังยิงห้า
บีซี ด้วยว่ะทุกคน
เจ๊ไปเด้
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ตรงนี้กูจำได้
เอ็น พี ซีจริงปะเนี่ย น่าจะเป็นบ้านหมูป่ะหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งนะตรงนี้จำได้
เออขุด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 
โอ้โหแอปเปิลทองไป
โอ้หมู่บ้านร้างให้ตายเถอะ
ตรงนี้เรายังไม่ได้มาพี่เฟรม
เฮ้ยมันเป็นหมู่บ้านสโน
ใช่หรอไหน
ใช่ป่ะดูดิสโนเต็มข้างบนเลย
เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยว่ะทุกคนมันคือหมู่บ้านสโน
เฮ้ยหมู่บ้านสโนน่ารัก
<laughs> เฮ้ยมันคือหมู่บ้านสโนเค
เย้ ได้ไงวะเนี่ย <chuckles>
อุ้ยหมู่บ้านมันมีหลายแบบมากเลยอุ้ยพี่เฟรมผมมีควันออกปากด้วยเฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ
เออ อ๋อเราหนาวเราหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ตรงนู้นอะไรวะเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
เหมือนผมเจอตลาด ฝั่งเออฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งไปดูดิ
ตลาดใหญ่เหรออุ้ยอ๋อ
น่าจะใช่หรือเปล่าแป๊บนึงนะ มันคืออะไรวะทุกคน
เออว่ะมันเป็นเหมือนตลาดใหญ่เลยทุกคน โอ้โห
เฮาต้องสำรวจแล้วมันคืออย่าง
ไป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 
แป๊บหนึ่งนะขอกด M ขึ้นมานะครับไปที่เรดาร์นะครับสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูเนี่ยอ่าสิ่งมีชีวิตเป็นศัตรูปิดไปส่วนสัตว์เนี่ยเราจะเปิดไว้นะครับเนื่องจากว่า
เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย อ๋อ เฮ้ยมันเป็น มันเป็น snow เว้ยหมู่บ้าน snow อีกแล้วตรงนั้นน่ะใช่ปะ
อ๋อมันเป็นแบบร้านค้าสโนว์ไว้พี่เฟรม
แค่มีร้านค้า snow ด้วยเหรอวะเนี่ย
เค
กูเพิ่งรู้
เอ้ยเนี่ยมันมีลุงร้านค้าด้วย
เย้ไอ้สวัสดีครับลุง
ลุงขายอะไรอะลุงขายไข่
โอ้โหเพียบเลย
เอบีซี อีกแล้วเหรอ
อุ้ยดูดิมีพวกนี่ด้วยมีพวกดาบพวกอะไรด้วย
อุ้ยดูดิ วันเลยครับ
แล้วนี่นี่แหละ
มีอะไรให้ซื้อป่ะครับ
โอ้มีแต่แบบมีแต่พนักงานของขายก็ไม่ค่อยจะมี
ฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีอะไรบ้างครับ โอ้มีดาบด้วยทุกคนมีอาชีพของ
คน
เอ บีซี
<chuckles>
เฮ้ย
ร้านค้าร้านนี้แบบร้านค้าของสโนว์ที่เป็นพนักงานขาย
เดี๋ยวอันนี้คือเครื่องอะไร
นะ
เนี่ย แป๊บนึงกูลอง search เลย A R M O
เฮ้ยมันคือเครื่องอะไรอ่ะ
R แล้วก็ U P
เฮ้ย
เอ้า
ขุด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 
มันจะไม่ได้อ๋อมันต้องเอาชื่อ search นี่หว่าลืมโทษโทษโทษ
โอ้ยเอา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ชื่อเสิร์ชนี่
search เองผม search เองพี่
ไอ้ดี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 
F O R G E เครื่องนี้เหรอ
สวัสดีเจ้าหมู
ไม่มีบอกวิธีใช้ด้วย
โอ้โหแล้วเราจะเอาทำไงวะเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยขุดไปก่อนขุดไปก่อนขุดไปก่อนเผื่อได้ใช้เอ้า
มันคือไม่ไม่ผมวางไว้ตรงนี้ละ
อ๋อเอาไปแล้วใช่ไหม
มันคืออะไรวะทุกคน
อ๋อไหนไหนไหน
เดี๋ยวนะ
เออเหมือนน่าจะเป็นเครื่องซ่อมหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นแบบว่า แป๊บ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 
อ๋อนี่มันอ่านว่าเมเมเอ้ยใช่ป่าวะ
อืมคิดเอง
อ่านว่าอะไรวะเนี่ยเมคสักอย่าง
เดี๋ยวนะ ความคมเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวเราลองพี่เราลองเราลองเพื่อมันจะเป็นแบบว่าที่ enchant อ่าทั้งถาวร
โอเคเออว่ะดีเลยนะเว้ย
ไม่ได้หรอวิเฟรมไม่ได้ไม่ได้
แต่เอากลับบ้านไปก่อนแล้วกันถ้าเราไม่รู้เราก็ถามเด็ก
เอากลับบ้านไปกันแล้วกันกู เออเดี๋ยวเด็ก
เด็กก็บอกเราเอง
เด็กมันรู้เยอะอยู่แล้วพวกเนี้ย
เออ
เด็กมันรู้เยอะเลยแล้วกูกลับบ้านไปก่อนแล้วกัน
เราไม่ถามมันก็พร้อมที่จะบอก
อืมใช่กูไม่ถามมึงก็อยากจะตอบกูอยู่แล้วแหละพวกมึงเนี่ย สอดรู้สอดเห็นไปซะทุกเรื่องเลย
<chuckles> เออใช่อุ้ยวัวอย่างเยอะเลย
ป้าเดี๋ยวเราจะไปเนี่ยผมตรงอ่าเดี๋ยวนะเราต้องเดินเนี่ยผมเจอมังกรอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยจัดดิจัดดิต้องจัดแล้ว
จัดครับจัดครับเจอมังกรที่ไหนก็ต้องจัดครับพี่ทำไม
จัดครับจัดครับจัดครับ
พี่มีอาหารเหลือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ อาหารโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมด
เอา ไม่ไม่ไม่อาหารผมอยู่ในกล่องผมลืม เอ
โอ้ดู
อเราจะเอานี้เก็บไว้เอาลูกธนูเอ้ยลูกธนูเก็บไว้เลยก็ได้อ่ะมา
เอ่อนี่ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เก็บของก่อนจบ
ทุบออก ปั๊บ มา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  นี่เวลาเอ้ยเดี๋ยวนะพี่เฟรม
อะไรวะ
หัวใจเฮด้าพี่ใช้อยู่ป่ะรอบที่แล้วอ่ะ
เออใช้ดิมันยังไม่พอนะ
ดูดิทุกคน ดูดิดูดิดูดิ
อะไรวะ
ขนาดมีหัวใจเฮด้ายังตายดูดิดูดิ
อ๋อไม่พี่ไม่ได้เอาแอปเปิลไว้ในตัวเฉย
ดูดิ โอ้โหจอกเกอร์เอ้ยอ่อนแอดู
โอ๊ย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 
ดูดู
อะไรครับอะไรครับคนเรามันก็ต้องมีแบบช่วงเวลาที่อ่อนแอมั่งดิ
อะไรเกอร์อะไรเกอร์เดี๋ยวนะเอานี่มา
เออ
คราฟเป็นแท่งไม้แล้วก็เอาถ่านมาด้วยประหนึ่งกูต้องคราฟนี่พี่
มันลงไปข้างล่างแล้วตายมึง ไม่ตายไม่ตาย
torch I am the torch โอเคแล้วก็
โอเค ไปแล้วลงไปข้างล่างก่อน
นี่ถูกป่ะ ไป
รู้จัก สภาพแล้วมันน่าจะอยู่ลึกมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าดูดิตัวมันสีดำมากเลย
I am the torch เออตัวมันสีแบบ
สีเข้มดำมากเลยใช่
ครึ้ม ใช่มันตัวเรามองมันไม่ค่อยเห็นว่าทุกคน
เดี๋ยวลองลงไปอีก
เราจะพยายามขุดลงไปแล้วก็
เออ
หาเขาออกมาให้ได้นะเอ้ย
ดี
เฮ้ยพี่
เจอปะเจอปะ
เฮ้ยผมเจอว่ะ
เฮ้ยรังน้ำแข็งอีกแล้ว
เชี่ยผมเจอว่ะ
พี่เกือบตกอุ้ยตัวเวลห้าอีกแล้ว
กูตัวเบลอเลยเฮ้ย
ตัวเวลห้าอีกแล้วเออ
พี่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 ตายนะตายอ่ะดีแล้วเลยได้ดาบมังกรน้ำแข็งเร็วๆ
โอ้เออว่ะเฮ้ยแม่ พี่กลัวรอบที่แล้วที่พี่ตายมันเวลห้าเหมือนกัน แต่เราจะตายเพิ่ม
<laughs> เออแม่คิดเอง
เงย <chuckles> เยอะเลย
คิดเอง ไม่ตอนแรกอะตอนแรกอะพี่ช่วยเคลียร์ monster ข้างล่างก่อนได้ไหม
มึงมันจะได้ได้ไงเรา
เฮ้ยพี่เฟรม จิบหายแล้วผมยิงโดนมันพี่เฟรม
ใครเก็บมันอ่ะ เอาทำไมยิงโดนมันทำไม
ไม่คือระยะยิงมันก็ไกลอยู่ด้วยแล้วทำไมมันโดนได้อะเดี๋ยว
ยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยทำไมพี่ยิงไม่โดนอ่ะ
อุ้ย
มันแหลกเหรอ
ไม่นะ
ทำไมพี่ยิงไม่โดนวะเอ้ายิงไม่เข้าเลย
เฮ้ย
เนี่ย
นี่อ่ะโดนไปดิโดนไปดิ
โดนแล้วโดนแล้วโอเค
เอาโดนไปดิเอ้ย พี่เฟรมยื้อหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยื้อหน่อย
มันเบน
ยื้อหน่อย
มันเบน
สั่นเลย
มันเบน
อุ้ยสั่นเลยสั่นเลยกูไป
มันเบน โอ้ยมันอยู่ข้างพี่เลย
กูถอย โอ้ยพี่เฟรมผมมาแล้ว
ติดพี่เลยมันยิงไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนอย่าอย่ามันขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยยิงมัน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  ยิงไม่ตกยิงไม่ตก
ไม่ พี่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 เฮ้ยมันติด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 พี่มันติดมันติดมันติด
โอ้ย พี่ยิงอยู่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 
ยิงเรื่อยพี่ยิงเรื่อยยิงเรื่อยมันติดมันติด
เออนี่แหละอะไรครับติดเหรอครับจะดีแล้วติดเหรอครับ
เออสั่นเลยสั่นเลย สั่นเลยสั่นเลยติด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 อุ้ยน้องก็ติดน้องก็ติดตายตายกูขอร้องกูขอร้องมึงตายเถอะ
อืม เออมึงรีบตายเถอะนะเดี๋ยวกูตายแทน
ขอตายตรงนี้ ขอตายตรงนี้อย่าขึ้นไป มันลำบากมันลำบากจริงๆอย่าขึ้นไปเลยนะมังกร
เออ เออ อืม
มันลำบากมาก
อืม
ข้างบนมันไม่มีอะไรหรอก
เหมือนยิงไม่เข้าเลยว่ะ
โอ้โหพี่อันนี้เรายิงมันสักหน่อยอุ้ยตายแล้ว
เออ ไปตายแล้วโอ้ดูดิแม่งกระจาย
เฮ้ยไปไปพี่
ว้า โดดตก
อะไร
ตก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 
ไอ้หาหาหาซ่อมแซม
อุ้ย monster อย่างเยอะเลย
หาซ่อมแซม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 
ไล่
เฮ้ย monster monster เยอะเกิน วันลีครับ monster ทั้งหลายไม่ทราบว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีซ่อมแซมให้ผมหรือเปล่า
เออโอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอหน่อยครับขอหน่อยครับขอหน่อยครับ
แต่ดูจากลักษณะแล้ว
ทางหน่อยครับ ไม่น่ามีมั้งทุกคนดูนี่ดิ
ไม่มีหนังสืออะไรแม้แต่เล่มเดียวอ่ะพี่เฟรม
เออ มันไม่มีแม้แต่หนังสือเลยมันน่าจะเป็นมันแล้วแต่รังเหรอมั้งถ้ารังไหนมีหนังสือก็น่าจะมีเรื่อย
โอ้จบแล้วไปขึ้นไปเดี๋ยวพี่ไป
ๆเออใช่ใช่ทุกคนไม่น่าจะมีอ่ะดูดูละ
อืมไปไปเอาซ้ำก่อนเนี่ย
ตัวนี้มันกระจอกจริงๆเลย เฮ้ยมังกรเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ชิวสบายสบาย
ก็โจนึกว่าจะยากกว่านี้
เลเวลโอ้โห
ไอพี่แล้วเราเราจะเอาศพมันยังไงวะ
เออเออนั่นน่ะสิไปนั่งไปนั่ง
ศพ ศพเอ้ยศพมันลอยปะ
ได้ยัง อุ้ยลอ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 ยเออดีดีดี
ลอยปะ
โอเคเก็บเก็บเก็บไว้น้ำเก็บไว้น้ำเก็บ
เอ้ยมีมีแป๊บนึงนะผมผมผมมาเก็บผมมาเก็บมันข้างล่างก่อน
น้ำเก็บไว้น้ำเก็บ
เก็บมันข้างล่างเก็บมันข้างล่าง
ได้น้อยอย่างวะ
เอาไหนมี มีร่วงลงมาข้างล่างไหม ไอ้ข้างบนอะ
เออไม่น่าไอ้ไม่ไม่น่ามีนะ
หมดแล้วใช่ปะ
ไม่มีไม่มีหมดแล้วหมดละ
โอเคมามามา
ได้น้อยจังวะตัวเบลเลอร์ได้สี่สิบเอง
ไม่ไม่ในตัวผมมีสามสิบเอ็ด
อ๋อโอเคได้ได้กล่องนึงอยู่
ได้อยู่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 มานี่มานี่มานี่
โอเค ดูบันไดน้อย
เออเดี๋ยวนะกล่องกล่อง อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
ไป ไปไปไป
<laughs> นี่เลยเราจะได้นี่เอามาใส่ไว้ในนี้พี่อะไรก็ตามที่เกี่ยวมังกรเนี่ย
ฮะ ไหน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  เอาไปเลยเอาไปเลย
ใส่ไว้นี่ เออใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
เออดีแหละ
พี่ได้เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสาม
รวยๆทุกคน
สามกองกว่าเราต้องใช้กี่กองแล้วจำได้ปะ
เออ <chuckles> ไม่รู้ <chuckles> น่าจะเยอะอยู่ประมาณสองกองกว่า
ชิบหาย ไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> เออผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าจะส่งกองนะมันน่าจะเยอะกว่านั้นเยอะมากเลยอ่ะพี่เฟรม
ใช่เหรอ ลองลองคราฟเลย ลองคราฟเลยได้ไหม ลองคราฟเลยได้ไหม เว็บลองคราฟเลยได้ปะ
เฮ้ยคิดเอง
<chuckles> เยี่ยว
เออเอาเอาขออีกสักสองลังก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยครับ
เออสองลังแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยไปครับ
อีกสองลังอีกสองลังแต่ทำไมเราไม่เห็นเอ้ยพี่พี่พี่เราต้องเราต้องย้อนไปฝั่งนี้เออเออไปทางนี้แหละ
ไม่เห็นแม้แต่วี่แววเลย ทางไหนทางไหน
ตรงไปเลย
โอเคโอเค
<coughs> ตามมาตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีประตูนรกเก่าด้วยทุกคน
คือบอกไว้ก่อนเลยเว้ยทุกคนคือช่วงนี้ผมอัดคลิปดองใช่ป่ะ
เออ
คือประมาณนักตั้งแต่วันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี้ยอาจจะไม่ได้อัดคลิปเลยวันที่ยี่สิบเผลอๆอาจจะไม่ได้ลงคลิปอุ้ยเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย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 
กูปรับระยะการมอง ก็ปรับไว้ที่แปดด้วยทำไมมันหน่วงจังวะ
อืมมันค่อนข้างแหลกอย่างนี้นี่แหละนะ
โอ้โห <laughs> ไม่ไม่ไม่ซูเปอร์กาก
ไม่ใช่หรอกก็คือไม่รู้เป็นไรนะ เอ พี เอส พี่สองร้อยแต่มันดูแบบแปลกๆอ่ะมันแหลกแปลกๆเอง
เออมันมันมันเปิดโรวี่มันเปิดโร
อ๋อเปิดโรลกันเหรอ
เออมันเปิดโรแล้วมันก็เลยนี่ไปมันก็ธรรมดาแหละช่างมันโอเคไปเราเดินทางต่อไปเรื่อยๆเราว่า
เอ๊ เย้ ย มีเท่าไหร่เดี๋ยวเท่าไหร่
อย่าบอกนะว่ากูเจอทะเลอีกแล้วทุกคน
โอ้ทะเลเกี้ยวเออ
ทะเลอีกแล้วนี่กูเจอทะเลจนเบื่อแล้วนะเฮ้ยเจอมังกรแล้วเจอมังกรแล้ว
ไม่ดีเลยนะ มีแสงออร่าข้างบนด้วย ไหนไหนไหน
ตามมาตามมาอยู่บนเกาะฝั่งนู้นน่ะ
โอ้โหเกาะฝั่งนู้นเลยเหรอ
นู่นนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆ
ไกลๆโอเคได้ อ้าวไม่วางน้ำแข็งวะเนี่ย
หวังว่าเองจะเป็นมังกรน้ำแข็งอีกตัวนะที่เราจะล่าไอ้สอง
น่าจะใช่ครับทุกคน มันอยู่ในโซนน้ำแข็งอะ แล้วก็มีออโรราข้างบนหัวด้วย
เดี๋ยวนะเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปทางนี้ก็ได้นะพี่เอาลงเลยปะ
ไปจัดดิ
เอาจัดเดจัดเดจัดเดมาแล้วครับมาแล้วครับ
ต้องจัดแล้ว ต้องจัดแล้ว
คือไอ้จังหวะเมื่อกี้ผมไม่ได้จะตั้งใจยิงตัวผมยิง monster ตัวอื่นนะเว้ยคือไกลจากหางมันมากแต่มันโดนเฉยเลย
อ๋อมันไปโดนเหรอ? ตอนแรกพี่คิดว่า monster มันยิงนะเนี่ย โอ้โฮเอ๊ย
ผมนี่แหละยิงอีบ้าอุ้ย
<chuckles> ตายเถอะเนี่ย เราไม่เล็งเฮ้ยมันน้ำแข็งอีกแล้วโอ้
ข้างล่าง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 
ตัวเบ้อเร่อเลย
พี่แล้วเราเราจะทำยังไงดีวะ
เฮ้ย เบ้อเร่ออะไร ตัวเวลสี่แล้วเนี่ย
เราเราเราต้องซัดอุ้ย เราเราเราจะไปยังไงให้เราเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอะ? คือที่พี่ยิงจากข้างบนก็โอเคนะ คือมังกรไปอยู่ใต้ตีนเราตลอดเลยอะ
ใช่เปล่า
เออ พี่ยิงเลยนะ
คิดดีๆคิดดีๆ
ยิงเลยนะ ยิงเลยนะ เฮ้ย คิดดี ๆ แล้วเนี่ย
คิดดีๆน้องพี่เฟรมคิดดีๆ
ยิงแล้ว <chuckles> ยิงไปเลย ยิงไปเลย มันเวลสี่ เวลสี่ กระจอก กระจอก
เฮ้ยเอาเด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 
เออ เวลห้าค่อยกลัวค่อยห้า
เอาเดเอาเดเฮ้ยทำไมผมยิงมันไปแล้วมันไม่มันไม่เป็นไรวะ
ค่อยกลัวมันไฟ เฮ้ย จะดูเราไม่ดีหรือเปล่า
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ไงเนี่ย
ยิง ยิงไป ยิงไป
โอ้ยโดนว่ะโดนเอาพี่เฟรมโดนยิงไม่โดนเลยทุกคนดูดิเอาลง
ยิงไม่โดน อะไรมันมันหลบ มันหลบ มันหลบ มันหลบฉาก
เอาพี่เฟรมลงมาทำไมอ่ะ
นี่ไง ยิงไปเลยไม่หรอกโอ๊ย
พี่เฟรมลงมาทำไมอ่ะพี่ระวัง
โอ๊ย
พี่ระวัง
ลงล่างเลย
พี่เฟรมระวังผมยิงอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้ตายสู้ตาย Enderman โอ้ย
โอ๊ย
Enderman อย่ามายุ่งกู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ยิบหายมึงถอยออกไป
เดี๋ยวประเด็น ผมแช่แข็งพี่ พี่ขึ้นไปไม่ได้
พี่เฟรมผมโดน Enderman ตี
เออ
ผมยิงให้อยู่
มันบ้า
มันจะตายตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมังกรมันหนีนะเนี่ย มังกรมันหนี
หนีอะไรเนี่ยมันตายแล้ว
อ้าวเหรอ มาดูกระจอกจังวะ
อืมมึงยุ่งกับกูจังเลยมึงมาดิมึงมาดิ
อ้าว
มึงไปไหนละ มึงไปไหนละ
อ๋อ
หืมหืม
ปีกมันใหญ่มากเลย
หืม หืม
เอามาดิเออ
หืมมึงไปไหน
สักทีดิ
มึงจะไปไหนมึงมึงจะไปไหนมานี่ดิ
โอ๊ย โอ๊ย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 
มานี่ดิ
โอ๊ย
มึงยุ่งเหรอเรื่องชาวบ้านเนี่ยฮะ
เออ อยากจะยุ่งจริง ๆเลยมึงเนี่ย
โธ่
ไม่รู้ลงรู้เรื่อง
ไม่ได้จะเล่นด้วยเลยเป็นเด็กมีปมนะมึงอ่ะโธ่ไอพวกเด็กมีปมไงคนไม่เล่นด้วยแต่แบบเรียกร้องความสนใจไง
อยู่ อยู่ยากเลยมึงเนี่ย อืม เออใช่ๆมองหน้านิดมองหน้าหน่อยดิ
เออใครมีเพื่อนแบบนี้ไหม
ทำเป็นแบบห้าว
ใคร ใครมีเพื่อนแบบนี้ไหมแบบเราไม่ได้คุยกับมันนะเว้ยแต่มันแบบมักจะมากวนเราเพื่อเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ย
เออ
เออเพื่อนแบบ
เฮ้ยทำอะไรวะ ตบหัวเรา อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออประมาณนั้นแหละคือแบบ
<chuckles>
เออประมาณนั้นแหละเออเฮ้ยลองลองไปแกล้งเพื่อนได้นะแบบใครที่แบบมันมันกวนตีนอ่ะเออเราก็แบบเฮ้ยว่าไงทำอะไรวะเพื่อนแล้วพวกมึงเมินอ่ะเมินมันอ่ะเออ
เออ
แล้วมันก็จะเรียกร้องความสนใจแบบตบเราเว้ยแล้วแบบ
เออ
เราก็แบบอะไรอ่ะอะไรไม่เล่นด้วยอะไรอ่ะอะไรอ่ะมึงใครอ่ะ <laughs> มันจะเป็นยังไงวะ
เออ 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 บุลลีเหรอ เออ
<laughs> มันจะเป็นยังไงวะว่าล่าสุดอ่ะยูทูบเบอร์ชื่อดังบอกให้เพื่อนไปบูลลี่คนอื่นสุดท้ายเพื่อนก็ผูกคอตายไอ้อย่านะอย่านะไม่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 
โอ้เกินขนาดนั้นอย่าอย่า อย่า อย่าอย่าเป็นอย่างงั้น
เราเราไม่เอาละเราไม่เอาละอย่าไปทำเพื่อนนะอย่าไปทำเพื่อนมีอะไรก็พูดพูดจาๆดีๆใช่ใจเขาจะอาจจะ
เออ เออบางทีแบบ ใจเขาอาจจะอ่อนแอก็ได้
กูโดนอะไรอ๋อตกใจไม่มีอะไรไปกลับขึ้นทางเดิม
ทำอะไรอะ ไปเร็ว ๆ ขึ้นมา ๆ ๆเหมือนกล่องตรงนี้มันจะไม่มีพวกหนังสือนะครับทุกคน
วิเอา
พี่ดู ๆ แล้ว
เช็คแล้วใช่ไหม
เช็กแล้ว เช็กหมดแล้ว
เนี่ยแล้วมันก็มายิงกูทำไมเนี่ย โอ้ยดอกคุณกำลังจะขึ้นเลยเนี่ย
<chuckles> มันเป็น monster เป็น monster มันต้องยิงมึงปกติอยู่แล้วเปล่าวะ
monster หรือแบบกวนตีนมากเลยอ่ะทุกคน
<chuckles> เดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ยคนบ้าอะไรเถียงกับ monster
แล้วกูเอ้าหัวกูชนอีก ขยับมาข้างล่างข้างๆมาต่อกันไปเดี๋ยวเราจะลองนะครับผมว่าเราจะ
<chuckles>
craft ได้หรือเปล่านะทุกคน
คือตอนนี้เราน่าจะ craft ได้แล้วมั้งจากพี่คาดเดานะเพราะว่ามันเยอะแล้วและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ต้องตอนนี้เราไม่ต้องการหนังละเราจะเอาไข่แล้วทีนี้
กิบเอง
เออแล้วได้ไข่สักฟองยัง
กิบเอง
<chuckles> ไม่น่าได้ดูจากสภาพ
<laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 มันต้อง craft นี่มันต้องใช้อะไรบ้างนะเดี๋ยวนะ
เออ เออ
ต้องใช้อื
เออ ดูดิดูดู
ม เราต้อง craft เป็นบล็อกก่อนแป๊บนึงนะผมเอาไม้ก่อน
ดูเลือดดูเลือดดู ใช่ต้องฆ่าเป็นบล็อกก่อนนะครับทุกคน
ไม้ไม้ไม้ ไม้โอเค
บล็อกแบบไหนวะเนี่ยอ๋อบล็อกแบบนี้เหรอ
แล้วก็จัดเป็นบล็อกบล็อกบล็อก
อ๋อ
ต้อง craft แล้วก็อันนี้มา มามาไป
ใช้หนังครับเป็นบล็อกเลยเหรอใช้เยอะจังวะ
เออผมบอกแล้วว่ามันใช้เยอะพี่เฟรม
เฮ้
มีแต่พี่แหละไม่เชื่อผมผมก็บอกไปอยู่ว่ามันใช้เยอะ
โคตรเยอะทุกคน อืมเราก็ต้องล่าต่อไงล่ะถ้าเรามันใช้เยอะ <chuckles> มันจะไปรออะไรเราต้องล่าต่อแล้วทุกคนนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูก่อนว่าจะใช้มันจะใช้มากขนาดไหนลองดูก่อนลองดูก่อน
โอ้โหแล้วบล็อกอันหนึ่งมันใช้เท่าไหร่เนี่ยใช้ห้าอันเหรอ
อ่า
สี่อัน
ใกล้ ผมว่าน่าจะใกล้พอแล้วหรอมั้ง
เจ๊ไอ้ดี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 
วันนึงวันนึงวันนึงจะพึ่งดิอย่าพึ่งดีใจอย่าพึ่งดีใจ ขอ craft ก่อน
โอ้หนังสือเยอะแล้วเราเนี่ย <chuckles>
มันมันมัน craft เป็นยังไงต่อวะทุกคนกูลืม เอ่อพอเรา craft มาได้อันนี้แล้วใช่ไหม อันนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะ แบบไหนแบบไหน
มาดึงดูก่อน เอ้า
ยังไงอะ
มันเป็น craft เป็นยังไงต่อหรือว่ามันใช้ส่วนผสมของอะไรวะ
อ๋อมันใช้
โอ้มันต้องใช้เหล็กด้วย
หนังใช้เหล็กด้วยใช่ใช่ใช่
อ๋อใช้บล็อกอ๋อไม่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 มันใช้บล็อกหินด้วยพี่
อ๋อบล็อกหินเหรอเออว่ะบล็อกหิน
เอาบล็อกหิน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 
แสดงว่าเราต้องไปทำที่บ้านนั่นแหละ
ผมว่า เราต้องล่าอีกหนึ่งตัวถึงจะได้ผมดูทรงละ
อุ้ยได้ไข่เพียบเลยสองสามฟอง
เราต้องล่าอีกหนึ่งตัวพี่ขอตัวเลเวลห้าอีกหนึ่งตัวสักตัวไป
ว้าว เออใช่ใช่แล้วก็
ไปอีกหนึ่งตัว
ได้เผาได้เอากระจกมาปะ จะเอาเลือดมันไปด้วย
ไม่ไม่ได้มาไม่ได้มา
เราจะได้ไม่ต้องไปหาอีก
จะล่าเอาไอ้นี่ไปด้วยเลยเหรอ
เออเพราะว่ามันอยู่ในโซนนี้อ่ะคือมังกรน้ำแข็งล้วนๆเลยนะเว้ย้
โอ เอางั้นก็ทำไปด้วยเลยก็ได้มั้ง
แถวบ้านเรามันไม่มีอ่ะ เออทำไปทำไปเลยไป
เอามาเราทำแคมป์ทุกคนกูสร้างแคมป์กัน
ทำแคมป์ไปเลยทุกคนสร้างแคมป์ <chuckles>
เอาเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่พี่หาพวกนี้ไปเดี๋ยวผมจะไปหาหินเรียบมาแล้วกันนะ
เออ อ่ะได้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 
เออ
เย
นี่แหละ
้
มาเดี๋ยวเราจะสร้างแคมป์คือกลับไปบ้านแล้วเราไปตั้งแล้วก็ทำเลยพี่
เออต้องอย่างนั้นเลยแบบเราไม่ต้องทำอะไรเยอะกลับไปบ้านอ่ะ
<laughs> กลับไปบ้านแล้วก็ทำให้มันแล้วแล้วไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ
เอ ตอนนี้เราขัดเตาเผานะ
มันจะเป็นลำดับที่สองต่อจากมังกรสายฟ้าทุกคน
ใช่เราจะมีชุดมังกรน้ำแข็งใส่แล้วก็ดาบที่โคตรดีทุกคน
เดี๋ยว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 ชุดมังกรน้ำแข็งใส่มึงจะมีมึงจะมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเอ้ยกูชอบชุดมังกรน้ำแข็งกูไม่เอาหรอกชุดมังกรสายฟ้ากระจอก
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเลือดมันอะจะมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยมันต้องมีเยอะดิวะมันได้เยอะอยู่แล้ว
คิดดีๆคิดดีๆ
เออเอาไปสักประมาณหกสิบเลือดก็พอแล้วมั้ง คนละหกสิบนะ
หกสิบขวดเค
คน
เดี๋ยวนะ
คนละหกสิบนะ <chuckles>
อันนี้เอามาคนละหกมึงจะเอาไปถมที่เลยไม่เอาไปเยอะขนาดนั้น มาหนึ่งนะกล่องที่เรามี
<chuckles> เฮ้ยครับเยอะๆดิโอ้โหดูดิ <chuckles> ครับสองอัน
อะไรอะไรเผื่อมาแค่นี้มาปะเนี่ย
โคตรลำบากเลย โอ้โหดู
เออ อยากได้
แล้วผมครับอยู่สองอัน <chuckles>
อยากได้ก็คุณเองดิเกี่ยวอะไรกูอะบ้าปะเนี่ย
เออก็แย่เลยแต่ผมครับอยู่สองอัน
คือช่วงนี้เนี่ยพี่เฟรมคืออะไรรู้ป่ะ
เออ เออเป็นไรวะเป็นไรเป็นไรวะ
คือที่เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะมีรับสปอนเซอร์แบบนี้แหละเพราะว่า
เค
ไอ้นี่ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแอปกันด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจในการร้องเพลงนู่นนี่นั่นโน่นเนาะก็คือเรากำลังหางบในการซื้อกล้อง
อืมไปลองใช้ดู ใช่
แล้วก็เราจะไปทำ
โอเค
channel ใหม่ดีๆ
โอ้โหจะเป็นเว็บนอกจอแล้วทุกคน
อืม ใช่ผมจะไปทำแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห เออ
กล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาท
อะไรวะ
วี เอส กล่องสุ่มหนึ่งแสนบาท
เย้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่ขายเอาเปล่ากล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาท
<laughs> ถุย
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่ no no no
พี่อยากเปิดร้านกล่องสุ่มแล้วแบบกูใส่ไปแค่ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยแล้วกูขายร้อยหนึ่ง
เออทุเรศเกิ
<chuckles>
น
แบบเปิดมามีหมีอันเดียวอ่ะ <chuckles>
เดี๋ยวดิพี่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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตผมจะทำร้านกล่องสุ่ม
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ channel นี้ให้ดังใช่ไหมแล้วนะผมจะเปิดแบบ
อ๋อเปิดเป็นร้านกล่องสุ่ม
เวฟกล่องสุ่มอย่างเงี้ย
เออเออว่ะ
เออเวฟกล่องสุ่มในกล่องสุ่มอ่ะ
หมดละ
กล่องสุ่มขนมอย่างเงี้ยเออ
เราเราลองเปิดไหมกล่องสุ่ม Minecraft <chuckles>
กล่องสุ่ม มึงจะเปิด lucky block ก็ได้มั้งพี่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเออเราเราทำเนี่ยทำ
<chuckles>
lucky block ขายอะไรเงี้ย
เออดีนะเว้ย
เออแล้วก็ขายให้เด็กเด็กมาซื้อ
เออเด็กมาซื้อเปิดมาปุ๊บมีหมีอันเดียว
lucky block เออไม่ไม่ไม่เปิดมาปุ๊บอ่ะแบบมีเปิดมาปุ๊บมีกระดาษเขียนสั้นๆไอ้โง่
<chuckles> <laughs>
เปิดเปิดมาไม่ต้องคิดว่ามีกระดาษเขียนไอ้โง่เออ
เออ ด่าผู้บริโภค
พี่เฟมพี่เฟมพี่เฟมมานี่พี่พี่พี่มาดูนี่
แล้วบอกกูซื้อมาโดนด่าแล้วเนี่ยเออ
พี่ดูนะพี่ดูนะเดี๋ยวน้ำแข็งจะละลายแล้วพี่ดูสภาพตอนมันละลายนะพี่แป๊บนึงรอมันเช้าก่อน
อะไรวะ อะไรแล้วบอกพี่เลยนะบอกพี่
เอา
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวดิพี่เฟมมันจะดูไม่ทันมันละลายเร็ว
โอ้มันละลายเร็วเหรอแก
เออมันเร็วแบบเร็วมากเลยพี่รอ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 พระอาทิตย์ขึ้นนี่
ตรงนี้มันเป็นตรงอะเอ๊ะมันน่าจะละลายอยู่มั้ง
ไม่มีไม่มีไม่มี เร็วดิเร็ว
นะ มันยังไม่เช้าเดี๋ยวมันกำลังกำลังจะเช้ากำลังจะเช้าไม่ต้องรีบต้องรีบ
เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่ไง
ยังยังยัง
ไหนวะ
ยังยัง
เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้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 ว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
มาแล้วมาแล้วดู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 
โอเค
อ่าเวียเวีย
มันค่อยๆหายไป เฮ้ยสวยสวยสวย
ปุ๊บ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 หายไปอย่างรวดเร็วโอ้โห
เออ
มันแจ่มว่ะ
เป็นแบบค่อยๆละลาย
เออค่อยๆละลายนี่ทุกคนเราก็จะ
ละลายทีละนิดทีละหน่อย
เผาหินเนี่ยผมเอาไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าเราต้องใช้หินจำนวนมากนะครับผมในการคราฟเป็นเจ้า
เออ ใช่
บล็อกที่เราจะเอาไว้สร้างนั่นเองนะครับผมนี่
โอ้โหทุกคนนี่แหละ
ไอ้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้กระจก
<chuckles> ไม่กูงงตรงที่ว่ากูทำตัวเยอะแยะวะเนี่ย
<laughs> เนี่ยเนี่ยมันไม่มีการวางแผนเลยทุกคน
นี่ไงพี่จะเผาหินช่วย
โอ้เกินเอาโอเคทุกคนงั้นก็ในคลิปนี้นะผมเวียกับพี่เฟรมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากละกันเนี่ยผมที่รับชมเดี๋ยวใน
<chuckles> ใช่ครับทุกคน
part หน้าเนี่ยเราจะมาเผาไอ้พวกนี้ให้เสร็จไปเลย
ใช่ทุกคนนั่นเราจะได้แบบพร้อมฟาร์มพร้อมฟาร์มต่อ
ใช่เพราะฟาร์มต่อโอเคทุกคนจะไว้คลิปหน้าคลิปนี้ก็
เออมังกรต้องสูญพันธุ์
สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
ไปแล้วครับทุกคน
วิวีวิวีเดี๋ยว part หน้านี้ต้องได้แล้วมังกรแข็ง
เดเด อะไรวะ เอ้ยเอาสักห้าตัวไป
เออจัดไป